สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ
สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ
ทำอะไรจ๊ะเนี่ย
อ๋อจะเด็ดอ่อมแซ่บให้ลูกค่ะ
ดูอ่อมแซบบ้านเราซะก่อนนะ
กินผักกินหญ้าจะหมดดงแล้วค่ะ
<laughs> กินผักกินหญ้าจะหมดดง
เออโควิดค่ะโควิด
เนี่ย โควิดค่ะโควิดอยากให้ทุกคนปลูกก็เนี่ยอ่อมแซบเนี่ย ยังไงก็ไม่อดนะแม่เนาะ
อืม
คือเนี่ย
ตอนนี้หมดอ่อมแซ่บก็ยังมีหญ้าอีก
<laughs> ไม่ใช่หญ้า ผักเป็ดญี่ปุ่น นี่ ดูสิ นี่เดี๋ยวแม่ก็เด็ดแบบนี้
เด็ดอย่างนี้เลย
เอาใบแล้วก็เอาก้านไปทิ่มต่อได้
นี่แล้วก็อย่างนี้
นี่ นี่แล้วก็วาง ไว้นั่นแหละดูซิเยอะไหม เยอะ นี่ดูเต็มๆเลย โอ้โห เอามาต้มจืด เอามาผัดเอามาแกงได้นะอ่อมแซ่บ
แต่ชอบกินแต่ไอ้ผักเป็ดนะเห็นเอาขึ้นไปบอกกินหมดแล้วแม่
เฮียชอบกินผักเป็ดญี่ปุ่น
ชอบกินผักเป็ด ไม่กินยังไงอ่ะกินดิบๆเนี่ยเหรอ
แล้วก็อ่อมแซ่บ กินดิบๆก็ได้
อืม
กินกับสลัดก็ดีผักเป็ดญี่ปุ่นเนี่ยพอๆกับอ่อมแซ่บเนี่ย
เอา
กินดี
โอ้ยพันกันนัวหมดเฟ้ง
ฟิงไปช่วยยายฟิง
ดูดิ
ไปช่วยยายหน่อยเร็ว
นัวเนียไปหมด
เนี่ยอยากให้ปลูกผักเป็ดญี่ปุ่นผักปลังแล้วก็อ่อมแซ่บจะดีมากๆไปละพามาดูเผื่อ FC คิดถึงแม่แค่นี้นะ